สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักครับมาทำงานที่บ้านต่อ ชีวิตลูกชาวนาครับ ทำนาเป็นอาชีพเสริม อันนี้ครับของผม ส่วนข้างนี้ของน้า ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ว่าจะมาให้เพื่อนๆดูก่อน อีกสักสองสามวันเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ ก็คงจะเขียวแล้วเขียวแบบนี้แบบนี้ฝั่งนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับนาปี ผมทำนาเป็นอาชีพเสริมครับ เอาเงินเดือนมาลงทุนทำนาโดยที่ไม่ต้องกู้เขา นาแปลงนี้ทั้งหมดยี่สิบสามไร่ครับ เป็นข้าวหอมมะลิทั้งหมด อันนี้ผมใช้เงินเดือนมาลงทุนนะครับผมไม่ได้กู้เขา ผมก็เลย ถึงข้าวจะราคาถูกยังไงผมก็พอได้อยู่ครับ ถึงจะถูกยังไงก็ต้องทำครับข้าว อย่างน้อยเราก็มีข้าวกิน ยังไงก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตามรอยพ่อครับ พ่อหลวงรอเก้าบอกว่ายังไงเราก็ต้องปลูก ถึงข้าวจะถูกยังไงเราก็ต้องปลูก เราจะได้ไม่ต้องซื้อเขากิน พ่อบอกไว้อย่างนั้น หากเพื่อนคนไหนเข้ามาชมยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ที่มารับชมกัน สวัสดีครับ